ค่ะ กลับมาในช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับในส่วนของตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าห้า จุดนะคะ ติดลบไป หกจุดหกเก้า จุดด้วยกันค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางด้านคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปิง
สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นนักวิเคราะห์ที่ลุ้นมากเลยอะว่าจะรับสายไหม <laughs> แล้วก็รับสายจริงๆด้วยอะมากันในส่วนของตลาดหุ้นเลยค่ะพี่ปิง มองสัปดาห์หน้ายังไงบ้างคะ
ก็ สัปดาห์หน้าคงหนีสภาพคงไม่ได้แตกต่างจากสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องดีอยู่บ้างคือจะเริ่มเห็นการทยอยประกาศผลประกอบการนะครับพวกบรรดาหุ้นใหญ่เนี่ยน่าจะเห็นภาพของการพบจุดต่ำสุดแล้วที่ไตรมาสที่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ผมมองว่าพวกโดยเฉพาะพวกหุ้นใน เซ็ต ห้าสิบ
อ่ะ
นะครับหรืออาจจะเลย เซ็ต ห้าสิบ เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ ขึ้นมาหน่อยนะหรืออยู่ใน เซ็ต เอช ดี เนี่ยน่าจะได้เริ่มเห็นการตอบสนองที่ดีนะครับเพราะว่าผลประกอบการไตรมาสสามมันก็จะชี้แล้วว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยน่าจะจ่ายปันผลกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับภาพของตลาดโดยสรุปแล้วสัปดาห์หน้าก็คงไม่ได้ดีไปจากเดิมนะอยู่กับที่นะครับแต่ว่าตลาดหุ้นสหรัฐคงเห็นภาพของความผันผวนนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
หลังการเลือกตั้งของอเมริกาในวันอังคารเนี่ยเชื่อว่าไม่ได้ข้อสรุป นะครับเราก็น่าจะยืดเยื้อนะครับตลาดน่าจะตอบรับในเชิงลบเช่นเดียวกันกับทางฝั่งยุโรป น่าจะได้น่าจะได้เห็นในหลายประเทศเนี่ยทำการล็อกดาวน์ตามฝรั่งเศสนะครับ โดยรวมๆแล้ว หุ้นไทยมันคงน่าจะยังอยู่ในกรอบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ จุดต่อไปก่อนนะครับคงไปไหนไม่ได้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหุ้นที่เราจะสามารถลงทุนได้ก็น่าจะเป็นหุ้นที่อิงกับผลประกอบการถูกไหมคะ
ใช่ก็ก็กลุ่มเดิมนะครับที่เลยเคยเล่าให้ฟังไปเลยว่าพวกงบดีสวัสดิ์
อืม
เอ็ม ที ซี จะเห็นได้ว่ามันก็มาได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เออกลุ่มที่น่าจะมี earning ฟื้นตัวขึ้นมาจากไตรมาสที่แล้วอ่าอย่างโฮมโปรอ่ะก็ขึ้นมานะครับ
อ่ะ
คิดว่าถ้าเราจะเก็บอะไรต่อจากนี้อาจจะต้องไปมองที่พวก earning พบจุดต่ำสุดนะฮะเช่น Advance เช่น InTouch
Advance
นะครับ พวก ซี พี โอ นะทั้งงบออกปุ๊บนี่คือน่าเอามาก
อืม
ซี พี โอ นะครับเพราะเชื่อว่าเอาลูกไตรมาสสี่มันจะเริ่มดูดีขึ้นนะครับแล้วราคาหุ้นมันลงมาเยอะนะครับก็น่าเก็บนะครับ
<laughs>
อื่นๆอาจจะมีเก็งกำไรระยะสั้นสำหรับพวกงบดีแล้วหุ้นอาจจะยังอยู่ในธีมเรื่องโควิด เอส ที จี ที ก็เก็งกำไรระยะสั้นไปนะครับ
ค่ะ
กลุ่มพวกขนส่งทางราง บี อี เอ็ม ก็เริ่มน่าน่าสนใจนะครับงบออกมาไตรมาสสามก็จะเห็นภาพการฟื้นตัวและที่สำคัญตอนเนี้ย
อืม
บรรดาม็อบเขาก็ไม่ได้ไม่ได้นัดพบกันตามสถานีรถไฟฟ้าอ่ะแรงกดดันจากเรื่องนี้มันก็เบาลงนะครับ
ค่ะ
ก็ภาพของ บี จี เอส บี เอ็ม เริ่มดูน่าเก็บนะครับ
อืม
เอ่ออื่นๆมีอีกไหมนะกลุ่มธนาคารพาณิชย์เอ่ออย่างที่บอกหลังงบออกเนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะถ้าเราจะต่อผมก็คงมองเหมือนเดิมก็คือมีทิสโก้มี บี บี แอลนะครับก้ลุ่มโรงไฟฟ้ามันจะมีตัวที่งบน่าจะออกมาดีก็คือ
ทิสโก
บี กริม นะครับเราอาจจะเก็บเพื่อเก็งกำไรตัวตัว
ค่ะ
บี กริม เอ่อตัวงบได้นะครับอื่นๆอย่างพวกอาหารอาจจะมี
อืม
ที ยู ที่ได้เยอะหน่อยแต่ถ้า ซี พี เอฟ ต้องระวังนะครับเพราะว่า งบดีก็จริงแต่คนรู้ว่าไตรมาสสี่มันจะแผ่วนะถ้าเราจะเลือกกลุ่มอาหารอาจจะต้องไปมองที่ ที ยู เป็นหลักนะครับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ผมคิดว่างบออกมาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในทางบวกเยอะๆเช่น เอส วี ไอ กับ เค ซี อี ถ้ามีอยู่ก็
อืม
let profit run ต่อนะครับ
ค่ะ โอ้โห รัวๆเลย อ่ะ ต่อไปในส่วนของตัว ทีเฟกล่ะคะพี่ปิง
ที่เฟกเอ่อคือน่าลองอ่ะน่าสนใจนะครับแต่ว่ามันควรต้องลองที่บริเวณแนวรับไงฮะเอ่อทำไมถึงได้ลองน่าสนใจเพราะ basis ตอนนี้มันลบสี่ลบห้านะครับการ
ค่ะ
long ดูน่าสนแต่แต่ควรต้องรอย่อก่อนแล้วค่อย long นะครับซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยกรอบที่น่า long เช่นเอ่อประมาณสามแปดนะเจ็ดสามแปดถ้าอ่อนลงมาอีกก็น่าเอานะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอ take profit สักประมาณเจ็ด เจ็ดสี่ห้า เจ็ดห้าศูนย์นะครับ
ค่ะ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดห้าศูนย์นะคะ ทองล่ะคะพี่ปิง
ทองผมคิดว่าเอ่อคืนนี้มีสิทธิ์เด้งนะครับคืนนี้มีสิทธิ์เด้งก็เราอาจจะเก็งกำไรด้วยการ
อืม
long ระยะสั้นก็ได้อย่างไรก็ตามถ้าตัว spot หลุด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นี่ต้อง follow short นะครับคือในแง่ของการ long เนี่ยมันจะมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย คงขึ้นไปเกินกว่านี้ยากในช่วงนี้นะครับเราก็ยังมีความเสี่ยงที่จะลงต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้แล้วสัปดาห์หน้าการเลือกตั้งที่สหรัฐอะค่ะจะมีผลต่อทองคำหรือว่าตลาดหุ้นบ้านเรามากน้อยแค่ไหนคะ
คือคือผมกลัวว่าจะยืดเยื้อ
ค่ะ
นะครับถ้ายืดเยื้อดอลลาร์แข็งค่าแน่นอนนะพอยืดเยื้อดอลลาร์แข็งค่าแน่นอนทองน่าจะลงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าไบเดนได้เลยชนะขาดอ่ะเราก็เคาะทองเต็มที่ครับนะหุ้นทั่วโลกก็น่าจะมีโอกาสพลิกฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือคือใครก็ได้ขอให้ชนะแบบขาดอ่ะ
อ
จะเป็นทืรัมป์หรือจะเป็นไบเดนอ่ะหุ้นก็ขึ้นทองก็ขึ้นหมดนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาชนะกันด้วยคะแนนสูสีแล้วก็จะไปยืดเยื้อถึงศาลสูงเนี่ยโอ้โหงานนี้นี่เละฮะนะฮะทองก็เละทุก
ม ค่ะ อืม
asset class เละหมดนะครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วส่วนตัวพี่ปิงว่าฝั่งไหนจะชนะอะคะ
ก็ตอนนี้เท่าที่จับดูแต่ละโพลก็ยังเป็นไบเดนนะครับแล้วคะแนนอาจจะอาจจะค่อนข้างชี้ขาดได้ไม่ถึงขนาดสูสีก็อยากให้เป็นในทรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อื
ครับ
ม ได้ได้ได้หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างคะพี่ปิงสบายดีใช่ไหมคะ
ก็เอ่อเรื่อยๆ
เรื่อยๆค่ะ
นะฮะบางวันก็ดีบางวันก็เหนื่อยนะครับโอ้เดี๋ยวนี้นี่จะเป็นไบโพล่าแล้วนะฮะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ <laughs> น้องๆน่ารักดีใช่ไหมคะ น้องปันผลกับปันสุขยังไม่ยังไม่ได้ถึงกับอ้อนมากใช่ไหมคะพี่ปิง
ก็บางวันก็เหมือนจะคบหากันได้บางวันก็เหมือนคนไม่รู้จักกันครับ
ค่ะ อ๋อ ได้ได้อะพี่ปิงคะเดี๋ยวนิดนึงแล้วก็งาน Fun Fun Festival พี่ปิงมาร่วมงานด้วยเนาะ
ครับครับครับ
วันนั้นมีอะไรมาฝากพิเศษไหมคะเกริ่นๆให้นิดนึง
โอ้มีอะไรมาฝากเป็นพิเศษโอ้ยตั้งสิบห้าวัน นะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตและทรัพย์สินเกิดขึ้นได้ครับใจเย็นเดี๋ยวใกล้ๆเนาะเดี๋ยวบอกนะครับ
อ๋อใกล้ๆก็ได้โอเคได้ค่ะอ่ะขอบคุณพี่ปิงนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่ะ ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากด้านคุณปิงประกฤตสิริวัฒนเกตุนะคะผู้อำนวยการอาวุโสจากบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งนักวิเคราะห์ที่จะเข้าไปร่วมงาน Fun Fun Festival นะคะของเราก็นอกจากพี่นิพนธ์คุณปิงคุณกวีแล้วนะคะก็จะมีส่วนของพี่ก๊อฟวิริยาด้วยแล้วก็ทางด้านพี่กันนะคะก็มาร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะกับงาน Fun Fun Festival นะคะครั้งที่เก้าแล้วถ้าสนใจโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม ค่ะหรือจะแอดไลน์ บี แอล เอ็ม ไอ นะคะมาสอบถามรายละเอียดกันได้แล้วก็ในส่วนของหนังสือเสียงก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันนะคะเป็น Prime Drive เสียงที่ทางด้านพี่ม่อนนะคะคุณปิงแล้วก็พี่นิพนธ์เช่นเดียวกันได้พูดถึงหุ้นพื้นฐานไว้ก็ยังสนใจถ้าสนใจก็ยังมีอยู่ค่ะโทรมาได้ที่เบอร์เดิมเลย ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม นะคะและพรุ่งนี้พี่ๆนักลงทุนท่านไหนที่ลงเรียนไว้กับทางด้านครูไก่เรามาเจอกันนะคะที่แอมปาร์คเนาะแล้วก็พี่ๆที่เรียนออนไลน์ตอนนี้เราดึงเข้ากลุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเริ่มเรียนออนไลน์กันรายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูใน Facebook ได้หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดึงหรือมีปัญหาอะไรติดต่อทีมงานด่วนเลยนะคะพรุ่งนี้จะได้เรียนไปพร้อมๆกันค่ะกับในส่วนของด้านคลื่นทางด้านของทางด้านครูไก่นั่นเองนะคะเต็มหรือยังคะหมายถึงหลักสูตรไหนเอ่ยถ้าเป็นของหลักสูตรครูไก่พรุ่งนี้ออนไลน์ยังได้อยู่นะคะก็ลงนี่เครื่องทำเงินรุ่นที่แปดนะคะเรียกได้ว่าเรียนกันสี่วันเต็มเลยซึ่งพรุ่งนี้จะเรียนกันเป็นวันแรกแล้วนะคะกับทางด้านครูไก่มีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยทางด้านออนไลน์นะคะโทรไปได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม นะคะลองโทรไปถามทีมงานดูว่าเต็มหรือยังนะคะเอาละช่วงนี้เดี๋ยวหมดเวลาแล้วล่ะสำหรับรายการ Business Line and Life นะคะนุ้ยต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะคะที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นรายการจนจบรายการเลยขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้กับรายการของเรานะคะวันนี้ถ้าติดขัดอะไรไงในเรื่องของอินเทอร์เน็ตต้องขออภัยด้วยนะคะตอนนี้ทางทีมงานเราก็แก้ไขเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะฟัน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 ลองโทรไปถามทีมงานได้ค่ะว่ารายละเอียดเป็นยังไงว่าเต็มหรือยังนะคะรีบๆกันหน่อยเนาะไม่อยากให้พลาดกันนะคะเอาล่ะวันนี้นุ้ยต้องลาไปแล้วล่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
Business Line and Life.
แน่ๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้รายการของเราด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้นักวิเคราะห์แล้วก็ทีมงานของเราด้วยค่ะ
I like to have fun, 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 fun.